ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ
บนเส้นขอบฟ้าลำแสงสีเขียวสว่างจ้ากวาดผ่านซัดเข้าที่ร่างของพวกหยวนชางภายใต้สายตานับไม่ถ้วนที่จ้องมองมาทุกคนเห็นสีหน้าหวาดกลัวปรากฏบนใบหน้าของทั้งสามในจุดที่ปะทะ สายตาของพวกเขาทะลุผ่านลำแสงเรืองรองจับจ้องร่างสูงโปร่งที่อยู่ห่างออกไปเพียงสิบศอกอย่างไม่กระพริบในดวงตาปรากฏความหวาดกลัวเช่นเดียวกับความขุ่นเคืองนอกจากนี้ยังมีความไม่เชื่อบางอย่าง กระทั่งตอนนี้พวกเขาก็ไม่อยากเชื่อว่าศิษย์สำนักหยวนเหมินจะถูกกวาดล้างโดยชายคนเดียวที่ชื่อหลินต้ง ศิษย์สำนักหยวนเหมินถูกกวาดล้างอย่างสิ้นซากความอำมหิตนี้มากกว่าโจทงแห่งสำนักเต๋าในอดีตเสียอีก สายตาของทั้งสามจ้องมองมาหากันในนาทีสุดท้ายทุกคนเห็นแววเสียใจในดวงตาของอีกฝ่ายถ้ารู้ว่าหลินต้องดิบเถื่อนขนาดนี้พวกเขาคงไม่กดดันสำนักเต๋าหอรออกอ ใครจะคิดว่าคนที่จิตใจดีจะน่ากลัวได้ขนาดนี้ยามที่คลุ้มคลั่ง เราคำนวณพลาดเสียงอัดแน่นด้วยความขุ่นเคืองดังก้องไม่นานภาพตรงหน้าทั้งสามก็เปลี่ยนเป็นมืดมิดร่างพวกเขาทยอยหายไปอย่างรวดเร็วภายใต้แสงกัดกร่อน ไข้กลยักษ์บนท้องฟ้าสั่นไหวขณะที่จางหายไปในที่สุดลำแสงก็หายไปอย่างสมบูรณ์พร้อมกับร่างของสามคุณชายน้อยแห่งสำนักหยวนเหมินสถานที่ตกอยู่ในความเงียบสงัดสายตาทุกคนจ้องไปยังพื้นที่ว่างเปล่าตอนนี้ ไม่มีใครกล้าหายใจออกมาสักอึดใจเลยดวงตาของพวกเขาแข็งทื่อเมื่อมองไปยังฝั่งที่ศิษย์สำนักหยวนเหมินเคยอยู่คลื่นมนุษย์สีดำขนาดใหญ่ที่เคยมีตอนนี้กลับไม่มีใครเหลืออยู่เลย ศิษย์สำนักหยวนเหมินมีห้าร้อยสามสิบเจ็ดคนเมื่อรวมพวกหยวนชางอีกสามคนก็มีจำนวนจอมยุทธที่เข้าร่วมศึกมหาศาสตร์ห้าร้อยสี่สิบคนแต่ตอนนี้ไม่มีใครสักคนที่รอดชีวิต พวกเขาถูกกวาดล้างอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าพื้นที่ที่เต็มไปด้วยหินจะไม่มีซากศพเกลื่อนกลาดหรือเลือดไหลนองราวกับแม่น้ำแต่ทุกคนก็รู้สึกถึงไอเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากสถานที่แห่งนี้ซึ่งความเย็นเยือกนี้แล่นจากปลายเท้าจรดหัวเลยทีเดียว คนผู้นี้เหี้ยมไปแล้ว สายตามากมายจับจ้องไปที่ร่างโชกเลือดบนท้องฟ้าแล้วพวกเขาอดไม่ได้ที่จะขนหัวลุกชันศึกมหาศาสตร์จัดขึ้นมาหลายครั้งแม้ว่าการต่อสู้จะเกิดขึ้นในระหว่างศึก แต่ก็ไม่มีสักครั้งเดียวที่จอมยุทธของสำนักหนึ่งจะถูกล้างบางจนหมดเกลี้ยงไม่เพียงแต่ต้องใช้ความโหดเหี้ยมอำมหิตเท่านั้นยังต้องใช้ความแข็งแกร่งที่น่ากลัวด้วย พลังดังกล่าวไม่สามารถมีได้แม้กระทั่งยอดอัจฉริยะจากสำนักเต๋านามโจทงเมื่อตอนที่เข้าร่วมในศึกมหาศาสตร์ในอดีตแต่ตอนนี้เกิดขึ้นแล้วโดยหลินต้งครั้งนี้สำนักหยวนเหมินคลั่งแน่วูชุนสูดหายใจลึก ข่มความตกตะลึงในใจเอาไว้สีหน้าซีดไปเล็กน้อยเห็นชัดว่าเขายังหวาดกลัวกับวิธีการของหลินต้งมากทีเดียวพอได้ยินศิษย์สำนักวังเก้าชั้นฟ้าที่อยู่รอบด้านก็พยักหน้าเห็นด้วย คนที่สามารถเข้าร่วมศึกมหาศาสตร์ต่างเป็นศิษย์ชั้นยอดแต่ศิษย์รุ่นนี้ไม่มีใครเหลือดูเหมือนสำนักหยวนเหมินจะต้องเจ็บปวดแสนสาหัสไม่ว่าจะมีภูมิหลังยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามศึกมหาศาสตร์แต่เดิมก็ไม่ใช่การประลอง แต่คือการต่อสู้แย่งชิงแบบเอาเป็นเอาตายเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นจัดว่ายุติธรรมแล้วศึกคราวก่อนสำนักเต๋าได้รับความสูญเสียใหญ่หลวงกระทั่งศิษย์พี่หญิงแห่งหอชำระฟ้ายังถูกศิษย์สำนักหยวนเหมินล้อมฆ่า เหตุผลที่ศิษย์สำนักหยวนเหมินกระทำการอหังการเช่นนี้นั่นเพราะพวกเขายึดตามกฎการประลองทำให้สำนักเต๋าที่โกรธแค้นทำอะไรไม่ได้นอกจากข่มกลืนความโกรธไว้หลิงชิงจู่พูดอย่างนุ่มนวล แต่ดูเหมือนสำนักหยวนเหมินจะคาดการผิดว่าพวกเขาจะต้องชดใช้กรรมทั้งหมดในคราวนี้ จากวันนี้บางทีชื่อของหลินต้งในฐานะจอมยุทธฝีมือฉกาจที่สุดในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่แห่งดินแดนตงเฉวียนจะถูกกล่าวขวัญไปทั่ววูชุนถอนหายใจพลางพยักหน้า เขารู้ว่าจอมยุทธที่ได้ดูการต่อสู้ไม่คิดชีวิตในวันนี้คงจะไม่กล้าท้าทายหลินต้งอีกต่อไปการเป็นที่อันดับหนึ่งในหมู่จอมยุทธยุคใหม่นับว่าเหมาะสมแล้ว แต่ถึงจะเป็นเรื่องสมเหตุสมผลสำหรับหลินต้งที่แสดงความเหี้ยมโหดออกมาเนื่องจากกฎของการประลองแต่จากนิสัยมีแนวโน้มว่าสำนักหยวนเหมินคงจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ ดังนั้นนี่ยังไม่เรียกว่าจบบริบูรณ์หลิงชิงจู่พึมพำกับตนเองจากนั้นก็มองร่างบนท้องฟ้าที่อาการหมดแรงด้วยแววตาซับซ้อนชายคนนี้สามารถพลิกชะตาดินแดนตงเฉวียนได้จริงๆแสงบนท้องฟ้าจางหายอย่างสิ้นเชิง ขณะที่ร่างของหลินต้งงวนเงียนความอ่อนแอเหนื่อยล้าที่ไม่สามารถอธิบายได้กระจายไปทั่วทั้งแขนขารุนแรงทำให้ภาพตรงหน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำหลินต้งได้ยินเสียงสั่นสะเทือนบนท้องฟ้าตรงหน้าขณะที่สายตาเขากำลังมืดลงเขากระพริบตาอย่างอ่อนล้าก็เห็นสัญลักษณ์วิญญาณสถิตส่งประกายอยู่ตรงนั้น คลื่นพลังมหาศาลถูกปล่อยออกมาเมื่อแสงกระเพื่อมไหวเป็นประกายวูบวาบสัญลักษณ์วิญญาณสถิตหรือหลินต้งมองสัญลักษณ์ที่บรรจุพลังงานมหาศาลไว้หัวใจที่อ่อนแรงสั่นไหวรุนแรง สัญลักษณ์วิญญาณสถิตนี้ชัดว่าหยวนชางทิ้งเอาไว้ คลื่นกัดกร่อนเปลี่ยนร่างหยวนชางกลายเป็นอากาศธาตุแต่สัญลักษณ์วิญญาณสถิตกลับยังคงอยู่ หลินต้งรู้สึกประหลาดใจไปเสี้ยวอึดใจ จากนั้นก็ยื่นมือออกไปคว้าสัญลักษณ์วิญญาณสถิตไว้ ถึงความเร็วจะยังไม่ตกแต่คนหลายคนก็ยังเห็นว่าเกิดอะไร น่าประหลาดที่จอมยุทธเหล่านี้ไม่สามารถรวบรวมความกล้าออกไปแย่งชิงสัญลักษณ์วิญญาณสถิต แม้จะอยู่ต่อหน้าสมบัติหายากอันเป็นเอกลักษณ์นี้ เห็นชัดว่าการสำแดงแสนยานุภาพของหลินต้งก่อนหน้ายังติดตาพวกเขาอยู่ พลังของหลินต้งหมดลงหลังจากรับสัญลักษณ์วิญญาณสถิตเข้ามาในมือ สายตาตรงหน้าเริ่มดำมืดอย่างรวดเร็ว ร่างร่วงพลอยลงบนพื้นจากภาพที่เห็นเขากำลังอยู่ในจุดอ่อนแอที่สุด ร่างงดงามของอิ่งฮวนฮวนเคลื่อนตัวเมื่อสังเกตสถานการณ์จากบนพื้นดิน นางเร้ากำลังภายในทะยานขึ้นไปบนฟ้าประคองหลินต้งที่อ่อนแอจวนเจียนจะหมดสติไว้ นางจ้องมองร่างสูงโปร่งโชกเลือดของหลินต้งพร้อมกับในตากลมโตขึ้นริ้วสีแดงโดยไม่รู้ตัว มือเรียวงามเจอความเย็นเยือกปาดคราบเลือดบนใบหน้าของหลินต้ง นางเอ่ยด้วยดวงตาแดงก่ำ เจ้านี่บ้าบิ่นเกินไปจริงๆ ข้าให้คำมั่นกับท่านประมุขไว้แล้วว่าจะปกป้องทุกคอนอ แต่ก็ยังสูญเสียพี่น้องไปหลายคอนอ ร่างของหลินต้งเอนซบกับร่างนุ่มนิ่มของหญิงสาว ก่อนจะพึมพำด้วยดวงตาที่ปิดสนิท รอให้ข้าฟื้นแล้วเราค่อยออกจากเขตยี่โหมัวนะ ก่อนที่สติจะวูบไป เสียงอ่อนระโหยของหลินต้งก็ดังข้างหูอิ่งฮวนฮวน จากนั้นสติเขาก็ดำดิ่งสู่ความมืดมิดอย่างสมบูรณ์ เจ้าโง่เจ้าน่าทำดีมากๆเลยนะ อิ่งฮวนฮวนมองใบหน้าอ่อนเยาว์ที่ฉายแววอ่อนล้า ดวงตากลมโตเป็นประกายอ่อนโยน นางประคองร่างของหลินต้งพลิ้วตัวลงจากท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว ศิษย์สำนักเต่ากรูกันเข้ามาราวกับน้ำหลาก หวังเยี่ยนมองศิษย์สำนักเต่ากรูเข้าไปอย่างใกล้คลั่งพลางส่ายหัว ใบหน้าที่ไร้อารมณ์ปรากฏรอยยิ้มพิลึกพิลั่น เจ้านี่น่ากลัวจริงๆ ศิษย์สำนักหยวนเหมินถูกกวาดล้างอย่างสิ้นซาก สิ่งนี้ทำให้หวังเยี่ยนรู้สึกดีใจนัก ศึกมหาศาสตร์ครั้งที่ผ่านผ่านมา ศิษย์สำนักเต๋ามักได้รับความสูญเสียใหญ่หลวงหลังจากถูกพวกศิษย์สำนักหยวนเหมินบีบทางออกพวกเขาข่มความโกรธนี้มานานหลายปี ตอนนี้สามารถแก้แค้นได้แล้ว ศิษย์พี่เซี่ยวเซี่ยวตอนนี้จะยังไงต่อดี ชิงเยี่ยมองหลินต้งที่ไร้สติก่อนมองไปที่อิ่งเซี่ยวเซี่ยวและเอ่ยถามศึกมหาศาสตร์ใกล้มาถึงเวลาเลิกแล้วที่นี่อยู่ค่อนข้างใกล้กับค่ายกลเคลื่อนย้ายมวลสาร ถ้าเป็นไปตามคิดก็สามารถออกจากที่แห่งนี้ภายในวันเดียว ทว่าการไปอาจเป็นเรื่องง่ายแต่เมื่อพวกเขาออกจากเขตยี่โหมัวแล้วพวกเขาทุกคนจะต้องรู้ว่าทั่วทั้งดินแดนตงเฉวียนเกิดความโกลาหลเนื่องจากเหตุการณ์นี้ พายุที่กำลังจะมาน่ากลัวกว่าการต่อสู้ที่นี่เสียอีก อิงเซียวเซียวมุ่นคิ้วนางรับรู้ถึงความวุ่นวายที่จะก่อตัวขึ้นเมื่อเรื่องนี้แพร่ออกไปแต่ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หลินต้องบอกให้รอจนกว่าเขาจะฟื้นถึงจะออกไปจากเขตยี่โหมัว อิ่งฮวนฮวนที่อยู่ข้างๆเอ่ยขึ้นมาอิงเซียวเซียวครุ่นคิดครู่หนึ่งหลังได้ยินนางพยักหน้ารับ ดูเหมือนหลินต้งจะรู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำน่ากลัวขนาดไหน เมื่อเรื่องนี้กระจายออกไปสำนักหยวนเหมินคลุ้มคลั่งแน่นอน แม้เขาจะอ้างกฎของศึกมหาศาสตร์มาป้องกันตัว แต่ก็ไม่มีใครกล้ารับประกันว่าสำนักหยวนเหมินจะไม่ลงมือ ดังนั้นหลินต้งจึงต้องฟื้นคืนสติก่อนที่จะออกจากเขตยี่โหมัว ยิ่งกว่านั้นยังต้องฟื้นฟูพลังการต่อสู้ด้วย ทุกคนพักผ่อนที่นี่เราจะรอจนกว่าหลินต้งจะฟื้น อิงเซียวเซียวตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว นางประกาศคำสั่งออกไปทันทีไม่มีศิษย์สำนักเต๋าคนใดคัดค้านเมื่อได้ยิน จากนั้นคนกลุ่มใหญ่ก็นั่งล้อมเป็นวงกลมบนพื้นปกป้องหลินต้งที่อยู่ตรงกลางไว้ ดูเหมือนศิษย์สำนักเต๋าจะยังไม่ไปนะ หวูฉุนให้ความเห็นกับภาพตรงหน้า นั่นเพราะพวกเขาต้องเผชิญกับพายุลูกใหญ่เมื่อใดก็ตามที่ออกจากเขตยี่โหมัว หลินต้งเป็นคนรอบคอบมาก เขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์อันตรายขณะที่ตัวเองมีสภาพอ่อนแอหอรออกอหลิงชิงจูอ้ำอึ้งไปพักหนึ่ง จากนั้นก็สะบัดมือขวดหยกใบหนึ่งปรากฏขึ้นเปลี่ยนเป็นลำแสงพุ่งตรงไปทางทิศของอิ่งเซียวเซียว อิ่งเซียวเซียวรับขวดหยกไว้และชะงักไปเล็กน้อย นางเงยหน้าขึ้นมองหลิงชิงจูที่อยู่ห่างออกไป นี่คือยาหยกกระจ่างของวังเก้าชั้นฟ้า มีสรรพคุณช่วยอาการบาดเจ็บของเขาได้เสียงแผ่วเบาของหลิงชิงจูแว่วมาจากระยะไกล ขอบใจ ยิ่งเซียวเซียวไม่คิดเลยว่าหลิงชิงจูจะเป็นฝ่ายยื่นมือช่วยเหลือก่อน แต่นางก็ไม่ได้ปฏิเสธน้ำใจหลังเก็บขวดหยกไว้นางก็พยักหน้าเป็นเชิงขอบคุณกับหลิงชิงจูพวกเจ้าเตือนเขาให้ระวังตัวเมื่อออกจากเขตยี่โหมัวแล้วด้วยหลิงชิงจูเอ่ยเสียงแผ่วโดยไม่พูดอะไรต่อ นางหันหลังกลับนำศิษย์วังเก้าชั้นฟ้ากลุ่มใหญ่ทะยานตัวจากไป หลังจากศิษย์วังเก้าชั้นฟ้าไปแล้ว ยอดสำนักต่างๆก็เริ่มผลับไปทุกคนคิดได้เลยว่าเมื่อนำข่าวเรื่องนี้ออกไปจะสั่นคลอนดินแดนตงเฉวียนขนาดไหน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ